วันนี้ทางบิ๊กโจ๊กนะฮะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรที่ดูแลคดีนี้โดยตรงเนี่ยตอนแรกจะไปพบกับแอมที่เรือนจำแต่ปรากฏว่าแอมเองยังคงยืนยันปฏิเสธนะฮะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเพราะฉะนั้นวันนี้เองบิ๊กโจ๊กก็เลยตัดสินใจไม่ไปแล้วนะฮะเพราะว่าแอมเองขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีความจำเป็นที่บิ๊กโจ๊กจะต้องไปสอบปากคำแอมเพิ่มเติมในเรือนจำขณะเดียวกันทางตำรวจครับก็มั่นใจว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดแม้จะไม่ให้การใดๆแล้วก็วันนี้เองครับท่านผู้ชมทางชุดคลี่คลายคดีได้ระดมทีมชุดสืบสวนสอบสวนเพื่อเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมของคดีที่ยังเหลืออยู่ก่อนที่พรุ่งนี้
ค่ะ
6 โมงเย็นบิ๊กโจ๊กได้เรียกประชุมทีมสืบสวนแล้ววันจันทร์ 10 โมงจะเรียกชุดสอบสวนพร้อมกับผอ.กรมโรงงานเข้าประชุมอีกครั้งเกี่ยวกับประเด็นไซยาไนด์นะครับ ในขณะเดียวกันประเด็นการดำเนินคดีข้อหาร่วมกันฆ่ากับรองอ๊อฟอดีตสามีของแอมจะสามารถดำเนินคดีได้หรือไม่ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานอย่างวันนี้ตำรวจก็จะไล่ตรวจสอบและขยายผลไปยังคนใกล้ชิดของแอมนะครับว่ามีใครที่น่าจะเกี่ยวข้องอีกบ้างก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมซึ่งเบื้องต้นรายงานข่าวระบุว่ามีบุคคลที่ใกล้ชิดกับแอมที่น่าจะเกี่ยวข้องอีกประมาณ 1-2 คนครับ
ค่ะส่วนความคืบหน้าคดีของแอมเนี่ยนะคะบิ๊กโจ๊กก็บอกเลยนะว่าคืบหน้าไปแล้ว 80% เลยนะคะในส่วนของ 15 คดีแล้วก็ 14 หมายจับที่มีการออกหมายจับไปเนี่ยนะคะทีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าหลังจากนี้แอมจะไม่ให้การในชั้นพนักงานสอบสวนแล้วบอกว่าจะไปให้การในชั้นศาลเท่านั้นแต่บิ๊กโจ๊กบอกนะว่าไม่มีผลนะคะเพราะตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐานว่าสามารถเอาผิดแอมได้ค่ะโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกแบบนี้นะว่าตอนนี้มีความคืบหน้าทั้งหมด
ครับ
15 คดีจากการประชุมฝ่ายสืบสวนสอบสวนพบว่ามีความคืบหน้าไปเป็นอย่างมากพยานหลักฐานที่ยังมีช่องโหว่เหลือไม่เยอะแล้วและยืนยันได้ว่าพยานหลักฐานขณะนี้มัดตัวแอมได้อย่างแน่นอนค่ะส่วนในวันนี้นะคะบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าจะไม่เข้าไปที่เรือนจำแล้วเพราะตัวของแอมไม่รับสารภาพซึ่งก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ก็ยืนยันได้ว่าพยานหลักฐานมีเพียงพอแล้วส่วนทนายความจะว่าอย่างไรก็ให้เขาว่าไปเพราะไม่มีทนายความคนไหนที่บอกว่าสู้คดีไม่ได้เพราะตอนติดคุกทนายเขาก็ไม่ได้ติดด้วยนะคะและการที่แอมร้องขอพบทนายซึ่งระบุว่าเป็นบุคคลที่ไว้ใจนั้นก็ไม่ได้เกินความคาดหมายของบิ๊กโจ๊กนะเพราะตนเองก็ไม่ได้รอตรงนี้อยู่แล้วมีการรวบรวมพยานหลักฐานไปถึง 80% แล้วเขาจะให้การหรือไม่ให้การยังไงก็ไม่มีประโยชน์สุดท้ายเขาจะยอมจำนนกับหลักฐานพวกนี้เองนะคะส่วนที่มองว่าทนายมีความพยายามจะช่วยเหลือแอมทุกคดีเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่าเท่าที่ทราบนะทนายกับแอมเขาเป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็สนิทกันมากอยู่แล้วการจะว่าความให้ลูกความก็ไม่ผิดทนายเขาจะว่ายังไงก็ให้เขาว่าไปค่ะและในช่วงวันหยุดเนี่ยก็ได้กำชับนะคะให้ทุกฝ่ายไปทำงานซึ่งตนเองได้นัดหมายประชุมพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมนี้ช่วงเวลา 18 นาฬิกานะคะเพื่อจะไปไล่ดูพยานหลักฐานของฝ่ายสืบสวนส่วนในวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคมนี้ช่วงเวลา 10 นาฬิกา ได้นัดหมายประชุมฝ่ายสอบสวนค่ะเพื่อจะให้นำพยานหลักฐานทั้งหมดมารวมกันตนเองยืนยันนะคะว่าคดีนี้มีความรัดกุมรอบคอบและก็เก็บรายละเอียดได้ทั้งหมดค่ะ บิ๊กโจ๊กยังบอกว่าวันนี้อย่าคิดว่าแอมไม่ได้อยู่ด้วยในช่วงตายแล้วจะเอาผิดไม่ได้นะเพราะมีการเชื่อมโยงไทม์ไลน์ทั้งหมดว่ามาเจอกันกับผู้ตายโดยไม่จำเป็นต้องมีภาพมาเจอกันก็ได้และการรู้จักกันก็สามารถไล่ความเชื่อมโยงได้หมดซึ่งเทคนิคแบบนี้เป็นเทคนิคที่แอมเนี่ยไม่ได้คิดเองนะคะแต่น่าจะมีตำรวจบอกให้แล้วตำรวจคนนั้นก็ต้องรู้เรื่องงานสอบสวนแต่จะตัดช่วงเวลาไหนออกก็ตามก็ยังคงมีร่องรอยเหลืออยู่นะคะ ทั้งนี้เนี่ยก็จะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาหรือออกหมายจับกับทางรองออฟด้วยนะบิ๊กโจ๊กบอกว่าวันนี้ตำรวจกำลังหาหลักฐานแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานอยู่หากเพียงพอเมื่อไหร่ก็จะขอศาลอนุมัติหมายจับนะคะนอกจากนี้ยังมีคำถามคาใจว่าตัวของรองออฟอดีตสามีแอมจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าแอมเอาเงินมาใช้หนี้ได้อย่างไรและเอาเงินมาจากไหนตั้ง 3-4 ล้านบาทและสารไซยาไนด์หามาจากไหนบิ๊กโจ๊กบอกว่าวันนี้ตำรวจไล่เรียงและก็ตรวจสอบได้ทั้งหมดแล้วค่ะ ก็บอกด้วยนะว่าหลังจากนี้เนี่ยน่าจะมีการแจ้งข้อหาแล้วก็ออกหมายจับกับรองออฟเพิ่มค่ะ
ไปศึกษาค้นคว้าวิจัย เอามันวันพรุ่งนี้ผมก็ไม่เข้าไปเรือนจำแล้วถ้าเจ้าตัวเข้ามารับสารภาพก็ไม่เป็นไรนะแต่วันนี้ยืนยันได้ว่าพยานฐานที่มีขณะนี้เพียงพอแล้วแน่นอนทนายความจะว่าไงว่าไปเพราะไม่มีทนายความคนไหนที่บอกว่าสู้คดีไม่ได้แต่ว่าเวลาติดคุกแล้วเนี่ยทนายก็ไม่ได้ติดด้วยผมได้ประชุมอีกทีในวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นที่สโมสรตำรวจก็เพื่อจะไล่ในส่วนของพยานฐานฝ่ายสืบสวน แล้ววันจันทร์ 10 โมงนัดประชุมฝ่ายสอบสวนเพื่อจะเอาทั้งสืบทั้งสอบมาแพ็กรวมกันผมยืนยันว่ามีความรัดกุมรอบคอบแล้วก็เก็บรายละเอียดได้หมดวันนี้อย่าไปคิดนะครับว่าแอมเขาไม่อยู่ด้วยช่วงตายเรามีไทม์ไลน์เรามีการเชื่อมโยงเรื่องโทรศัพท์นะ ว่ามาเจอกันไม่จำเป็นจะต้องมีภาพการมาเห็นกันการรู้จักกันเนี่ยเราไล่ความเชื่อมโยงได้หมดเพราะฉะนั้นไอ้เทคนิคแบบนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่ไม่ได้แอมรู้เองเป็นเทคนิคที่ต้องมีตำรวจบอกให้และตำรวจคนนั้นต้องรู้เรื่องงานสอบสวนนะว่าต้องตัดเวลาช่วงนี้ออกถ้าตัดช่วงไหนออกก็ตามนะอาชญากรรมทุกอาชญากรรมมันมีร่องรอยหมดเมื่อวานก็ชั่งใจอยู่แล้วนะผมไม่ได้รอตรงนี้นะเพราะว่าหลักฐานเนี่ยเรามีไปถึง 80% แล้วเขาจะไปปรับแต่จะไม่ให้การยังไงไม่มีประโยชน์เมื่อเราสอบสวนไปจนสุดท้ายเขารู้เนี่ย เขาต้องยอมจำนนต่อหลักฐานพวกนี้เอง
ต้องบอกว่าตอนนี้ตัวของรองออฟอดีตสามีแอมเนี่ยจริงๆถูกดำเนินคดีนะคะแต่เป็นคดีเรื่องของการยักยอกทรัพย์แล้วก็รับของโจรยังไม่ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของการร่วมกันฆ่าโดยเจตนากับแอมนะ
ครับ คือเป็นข้อหาอื่น
เป็นคนละข้อหากับแอมนะคะ
ครับนี่นะฮะทีนี้ ในแง่ของการหาพยานหลักฐานเนี่ยตำรวจก็ยังคงลงพื้นที่นะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดทั้งราชบุรีกาญจนบุรีนครปฐมเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายจังหวัดอย่างที่กาญจนบุรีเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจค้นบ้านพักฮะแล้วไปเจอกับพ่อของแอมนะฮะนักข่าวก็เลยเปิดใจคุณพ่อหน่อยว่าตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างนะเพราะว่าเกิดเหตุเป็นคดีใหญ่ระดับประเทศเลยกับลูกสาวตัวเองเนี่ยคุณพ่อก็บอกนะว่าก็รู้สึกกดดันเพราะว่ามีการรายงานข่าวกันไปแล้วเหมือนกับว่ามีการมาลงที่พ่อแม่ด้วยทั้งที่พ่อแม่ก็ไม่รู้ ทางพ่อของแอมบอกงี้นะฮะถ้ารู้เนี่ยหัวอกพ่อแม่ก็ต้องบอกว่าอย่าไปทำก็อยากจะบอกสังคมว่าไม่ต้องมาลงที่พ่อแม่เพราะว่าการที่ลูกโตไปเราก็ไม่รู้พฤติกรรมของลูกแล้วอย่างที่ออกเป็นข่าวเดี๋ยวจริงหรือเปล่าพ่อแม่ก็ไม่รู้ ผู้สื่อข่าวถามคุณพ่อของแอมอีกว่ารู้สึกเสียใจไหมคุณพ่อก็บอกก็รู้สึกเสียใจไม่ใช่ว่าจะดีใจถ้าลูกทำหรือไม่ได้ทำก็ตามก็เสียใจแล้วมันกระทบเกี่ยวกับจิตใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ทั้งหมดครับ
เข้าคนนะ หมาไม่กัดนะ
ก็พูดนั่นแหละสังคมก็ไม่ต้อง มานั้นพ่อแม่ก็คือเป็นแค่พ่อแค่แม่แค่นั้นแหละ แต่การที่เขาโตขึ้นไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้พฤติกรรมหรืออะไรจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้พูดถึงเราก็เสียใจนะไม่ใช่ว่าเราดีใจถ้าลูกเราทำหรือไม่ทำเนี่ยเราก็เสียใจ เพราะคน ที่เขากระทบเนี่ยมันก็ต้องกระทบเหมือนจิตใจเรา เหมือนจิตใจเราก็แหละ จิตใจของพ่อของแม่มันก็เหมือนกัน
พอถามว่าไม่ได้เจอกับลูกสาวมานานหรือยังพ่อก็บอกว่าไม่ค่อยได้เจออย่างเมื่อก่อนเนี่ยสมัยที่แฟนอยู่เมืองกาญเวลาผ่านมาก็แค่แวะเอาอาหารหมามาแขวนไว้ที่นอกรั้วบ้านไม่เคยมานอนที่บ้านบางครั้งก็เข้าไปในบ้านแป๊บเดียวแล้วก็บอกว่าไปแล้วนะฮะทีนี้ทางนักข่าวก็ถามคุณพ่ออีกว่าถ้าเกิดลูกสาวมีความผิดจริงเนี่ยคุณพ่อจะทำยังไงคุณพ่อก็บอกก็ยังไม่รู้ตัดสินใจไม่ได้ต้องรอศาลเพราะว่ามันเป็นกระบวนการของศาลก็ต้องการความยุติธรรมเป็นไปตามนั้นจะไปบอกว่าผิดหรือไม่ผิดไม่ได้พ่อเองตัดสินใจอะไรไม่ได้แต่ว่าคุณพ่อก็บอกอยากจะขอให้สังคมเข้าใจว่าพ่อแม่เนี่ยไม่ได้ไปรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับลูกสาวด้วยครับ
ค่ะแล้วมันมีอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดีของแอมไซยาไนด์เนี่ยนะคะนั่นก็คือคุณไอซ์ปรีชญาค่ะนางเอกหนังร้อยล้านเลยนะที่ล่าสุดเนี่ยเป็นข่าวเพราะว่าเธอไปซื้อสารไซยาไนด์ล็อตเดียวกับแอมสังคมตั้งคำถามว่าเธอเป็นดาราดังนะ
ครับ ครับ
แล้วเธอซื้อสารที่มันอันตรายแบบนี้เอาไปทำอะไรล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะคุณไอซ์พร้อมกับคุณแม่ของคุณไอซ์นะคะออกมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงเรื่องนี้เลยคุณผู้ชมคะคุณไอซ์บอกแบบนี้นะว่าซื้อสารนี้เนี่ยเอามากำจัดสัตว์มีพิษในบ้าน
ครับ
ไม่ได้จะเอาไปทำร้ายใครเลยนะคะโดยคุณไอซ์ปรีชญาค่ะหรือว่าคุณปรีชญาพงธนานิกรนะคะดาราสาวก็ออกมายอมรับกับสื่อมวลชนค่ะบอกว่าตัวเองสั่งซื้อสารไซยาไนด์มาจริงซื้อมาวันที่ 25 เมษายนและได้รับของวันที่ 27 เมษายนจำนวน 1 ขวดเท่านั้นนะคะ ส่วนสาเหตุที่ซื้อมาเนื่องจากที่บ้านมีปัญหาเรื่องสัตว์เลื้อยคลานค่ะทั้งงูตัวเงินตัวทองที่เข้ามาในบ้านมากัดหมามากัดกันเองในบ้านซึ่งตนเนี่ยก็จะเอาไว้สำหรับป้องกันสัตว์มีพิษเหล่านี้นะคะหลังจากนั้นก็เลยไปเสิร์ชข้อมูลในโลกออนไลน์ค่ะแล้วก็พบว่าไซยาไนด์เนี่ยมันสามารถไล่สัตว์เหล่านี้ได้ตอนแรกไม่รู้ว่าจะสั่งจากช่องทางไหนเพราะเป็นยาอันตรายแต่สุดท้ายเธอเนี่ยสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะคะ
ครับ
และหลังจากสั่งซื้อมาแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้แกะใช้นะได้ปรึกษากับคุณแม่ค่ะแล้วพอมารู้ว่าเป็นข่าวก็เลยนำไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ขณะเดียวกันค่ะแม่ของคุณไอซ์ปรีชญานะคะก็คือคุณบังออนพงธนานิกรค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยได้ทำการขอเลื่อนเข้าพบบิ๊กโจ๊กรองผบ.ตร.ออกไปเป็นวันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคมช่วงบ่ายโมงนะคะ ส่วนหลักฐานเอกสารใบสั่งซื้อกระปุกไซยาไนด์ขณะนี้นำไปมอบให้กับตำรวจสน.บางเขนแล้วนะคะแล้วก็ได้มีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานพร้อมจะให้ข้อมูลว่าสั่งซื้อสารดังกล่าวมาเพื่ออะไรเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจพร้อมชี้บอกว่าเจตนาเนี่ยที่จะเอามาใช้คือจะเอามาใช้ไล่สัตว์เลื้อยคลานจริงๆนะ นางบังออนยังบอกด้วยนะคะว่าตนไม่ทราบเลยว่าสารตัวนี้ถ้าหากมีไว้ครอบครองจะมีความผิดกฎหมายก็ถือเป็นบทเรียนถึงว่าเราจะเป็นบุคคลสาธารณะก็ต้องยอมรับและยินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจด้วยนะคะ ส่วนสภาพจิตใจตอนนี้ของดาราสาวไอซ์แม่บอกว่าตอนนี้ลูกสาวเครียดมากแล้วก็เตรียมจะฟ้องสำนักข่าวออนไลน์ที่นำภาพของผู้จัดการของลูกสาวที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อนน่ะโดยไม่ได้ขออนุญาตแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นในทางเสียหายว่าไอซ์เนี่ยนำสารไซยาไนด์ตัวนี้มาใช้ฆ่าผู้จัดการหรือเปล่านะคะคุณแม่บอกว่าเตรียมจะยื่นฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทและนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จด้วยคือผู้จัดการคุณไอซ์เนี่ยนะคะเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว
ครับ
แล้วก็เสียชีวิตจากสาเหตุก็คือหัวใจวาย
อืม
แล้วพอมามีข่าวว่าคุณไอซ์ไปซื้อสารตัวนี้มาชาวเน็ตเนี่ยก็เลยเหมือนเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่านี่หรือเปล่าเป็นสาเหตุ
อา คือพอมีสำนักข่าวออนไลน์เอาภาพไปลงด้วยก็เลยทำให้มีการไปจับต้นชนปลายอะไรกันเอง
ค่ะ
จนกระทั่งเนี่ยทางคุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยมันได้รับความเสียหายนะ
ใช่ค่ะแล้วล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมคะคือตอนแรกเลยเนี่ยมีรายงานว่าตัวของคุณไอซ์แล้วก็คุณบังออนแม่ของคุณไอซ์เนี่ยนะจะเดินทางเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางตำรวจสน.บางเขนในวันนี้
ครับ
ช่วงบ่ายโมงนะคะแต่ว่าล่าสุดมีรายงานนะคะว่าขอเลื่อนไปก่อนค่ะเพราะว่าทางพนักงานสอบสวนสน.บางเขนเนี่ยได้ส่งเรื่องกลับไปให้กับตำรวจสน.คันนายาวเนื่องจากบ้านของไอซ์ซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุอยู่ในพื้นที่สน.คันนายาวนะคะ
ครับ
ก็เลยมีการนัดหมายให้ไอซ์และก็คุณแม่เข้ามาพบกับทางตำรวจสน.คันนายาวในช่วงบ่ายวันที่ 7 พฤษภาคมแทนก็คือเลื่อนออกไปก่อนอีกวันหนึ่งเนี่ยนะคะทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะกรณีที่คุณไอซ์บอกว่าซื้อสารไซยาไนด์เอามาใช้ไล่พวก
อืม ครับ
สัตว์มีพิษอ่ะ
สัตว์เลื้อยคลาน
ในมุมของตำรวจเขาเชื่อหรือเปล่า
ครับ
ล่าสุดนักข่าวไปถามบิ๊กโจ๊กเลยนะ
ครับ
บอกว่าจากกรณีนี้เชื่อไหมฟังขึ้นไหมบิ๊กโจ๊กบอกแบบนี้เลยนะสาเหตุมันฟังไม่ขึ้น
อืม
แต่หลังจากนี้เนี่ยคงจะต้องเรียกคุณไอซ์แล้วก็แม่ของคุณไอซ์มาสอบปากคำก่อนนะคะและในวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคมนี้ตนเองได้มีการเชิญผู้อำนวยการกรมโรงงานมาให้ข้อมูลถึงรายละเอียดในการนำเข้าสารไซยาไนด์และข้อมูลของบริษัทที่นำเข้าทั้งหมดด้วยว่าแต่ละบริษัทมีวัตถุประสงค์ใดในการนำเข้ามาบ้างซึ่งวัตถุประสงค์หลักก็คือนำมาเพื่อศึกษาวิจัยและนำมาใช้ในอุตสาหกรรมเหมืองแร่เท่านั้นแต่แม้กฎหมายไม่ได้ระบุว่าห้ามจำหน่ายแต่วัตถุประเภทนี้เป็นวัตถุควบคุมอันตรายค่ะจึงต้องมาดูข้อกฎหมายต่อด้วยว่าคนครอบครองมีความผิดหรือไม่นี่แล้วถ้าหากไปตรวจสอบนะคะแล้วพบว่าเป็นการซื้อไปแบบที่ ละเลย
ครับ
ทางหน่วยงานต้นสังกัดที่กำกับดูแลเนี่ยนะอย่างเจ้าหน้าที่ของกรมโรงงานอุตสาหกรรมถ้าพบว่าบกพร่องจะต้องถูกดำเนินคดีอาญามาตรา157ด้วย
ครับเนี่ยฮะคือคดีของแอมแล้วตอนนี้ขยายผลต่อไปเกี่ยวกับไซยาไนด์เนี่ยทำให้คนไทยนี่รู้จักไซยาไนด์มากขึ้นนะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนี้แน่นอนก็ต้องไปเข้มงวดกวดขันเกี่ยวกับการครอบครองไซยาไนด์ฮะ
ใช่ ค่ะคือจะบอกว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้แล้วนะถ้าไปซื้อสารชนิดนี้มาครอบครองมีความผิดนะคะ
ครับ คือตอนนี้เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็คงรู้จักแล้วล่ะว่าไซยาไนด์คืออะไรเอาไปทำอะไรได้บ้างแล้วอย่าไปใช้ในทางที่ผิดแบบนี้ฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ